เพราะความดีของท่าน เพราะภาพที่ปรากฏมาทางโทรทัศน์ก็ดีทางรูปภาพก็ดี ทั้งโลกยกย่อง ท่านว่าเป็นมหาราชา ท่านทำให้กับทุกคนในความเสมอภาคทุกศาสนาด้วย
ภูมิใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปิติที่ได้เกิดในแผ่นดินไทยแล้วก็มีพระมหากษัตริย์แล้วก็โดยที่ไม่ได้ขัดต่อหลักการทางศาสนาเลย
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนพ่อพระองค์ท่านเหมือนพ่อ มันมากกว่าอีกเพราะว่าเป็นเทวดาดีกว่าก็พระองค์ท่านยังอยู่แต่ว่าอยู่ในใจเราก็ยังมีเสมอพระองค์ท่านอยู่ข้างๆเรา
เรามองในหลายมิติเลยนะทุกมิติมีพระองค์ท่านอยู่เราจะมองด้านดนตรีด้านเกษตรด้านอุตสาหกรรมด้านเทคโนโลยีนั้นทุกคนจะเห็นภาพทุกมิติที่พระองค์ท่านทรงงานเพราะว่านี่คืออัจฉริยะของโลก
ตามหลักโน้ตมันมี7ตัวโดเรมีฟาโซลาทีแต่เพลงในหลวงเนี่ยมี flat sharp ทรงแต่งออกมาเหมือนเป็นเพลงสากลเพราะมาก
I was very surprised that a whole love by a country was for one leader, and that was very admirable to see.
ท่านใช้ชีวิตได้คุ้มมากบริหารจัดการเวลาท่านได้แบบคุ้มค่ามากครับท่านทำว่า 4,700 โครงการเนี่ยผมเหมือนกับมีท่านเป็นต้นแบบในการที่จะลงชุมชนลงพื้นที่
คนทั้งบ้านทั้งในบ้านครอบครัวพี่จะบอกว่าใช่ท่านยังไม่เสียท่านยังอยู่กับเราจริงท่านยังอยู่ในใจกับเรา <laughs> คือมันมีความสุขเวลาคิดถึงท่าน
ปี 2510 ในหลวงเสด็จประพาสภูเก็ตทั้งจังหวัดมาขอให้วงพ่อผม ไปเล่นหน้าพระที่นั่งตอนเสวยพระกยานค่ำที่จวนผู้ว่าผมก็โชคดีได้ร่วมไปเล่นวาลินคืนวันที่ 11 เราก็เล่นหน้าพระที่นั่งพอวันที่ 12 เช้า นึกว่าเสร็จละไม่มีอะไรแล้วก็จังหวัดตามพ่อผมไปพบบอกว่าให้เรียกวงเมื่อคืนใครๆอยากพบอยากฟังเราก็ดีใจว่าโอ้โหแสดงว่าเมื่อคืนเรานี่สุดยอดแน่ไม่งั้นไม่รับสั่งให้เข้าเฝ้า ก็เลยรีบอาบน้ำแต่งตัวกันโอ้โหแต่งตัวรอไปเข้าเฝ้าสักพักหนึ่งเสด็จลงมาจากชั้นบน ถือคลาริเนตลงมาด้วย แล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้นะในหลวง ทรงคลาริเนตชี้มาที่พ่อผมบอก หัวหน้าวงหม่อมเสนีปราโมทอาจารย์แมนรัตน์ศรีกานนท์สมัยนั้นเป็นนักเปียโนที่เก่งมากให้เข้ามา jam session กับท่าน สักพักราชินีก็เสด็จลงมาจากข้างบน มาถึงมีเห็นภาพเลย ปรบมือ เพราะจังเลย ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะครับพอกลับมาเนี่ยนะผมเลิกเล่นไวโอลินเลยนะตั้งแต่วันนั้นมาผมเล่นคลาริเนต จริงๆแล้วยามเย็นที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผม ทุกครั้งผมเล่นเพลงนี้ แล้วมันหวานน่ะครับนี่คือในหลวงร.9ผมบอกว่า ภูมิใจนะ
ที่บ้านเราทำงานธุรกิจโรงแรมทำทั้งงานสังคมทั้งทำงานส่วนตัวธุรกิจก็ทำควบคู่กันไป เนื่องจากว่ากงได้รับเลือกให้เป็นนายท้ายเรือ ของรัชกาลที่ 7 ที่เสด็จประพาสภูเก็ตกงได้พระราชทินนามมาจากรัชกาลที่ 7 เป็นท่านขุนเลิศโภคารักษ์ ยิ่งทำให้กงเนี่ยโอ้โหมีกำลังใจที่จะทำความดีมีกำลังใจที่จะ สั่งสอนลูกหลานให้ประกอบแต่ความดีมาตลอด ปี 2502 ได้รับเลือกให้เป็นประธานในการจัดการต้อนรับเสด็จ ของก็มีความรู้สึกว่าได้รับเกียรติถึงขนาดนี้เราก็ต้องทำความดีทุกวันนี้ผมเองผมก็ได้รับเชื้อมาจากกงได้รับการสั่งสอนมาจากกง ก็สอนลูกสอนหลานบอกว่าทุกคนต้องทำความดีนะ ต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินประกอบแต่ความดีให้กับสังคมให้กับประเทศชาติให้กับในหลวง
My name's Sarah. I am a teacher here in Phuket. This is my third time living in Thailand. I first arrived here in 2005. My first experience of hearing about the Honorable King, Rama IX, was back in 2005 when I heard he was the longest reigning king here in Thailand and how much the people just loved him so much. All the help that he did for people in poverty and how many projects, over 4,000 projects. I think he actually went above and beyond. He just didn't stop and he went to all areas of the country. So I feel King Rama IX has had a big impact on his people due to the over 4,700 projects that he's put together throughout Thailand. And they're still actively doing something good today.
ชื่อชาญพุกซ้อน เป็นเกษตร ดีเด่นระดับจังหวัดปี5961ปี5ปีผ่านมาแล้วก็เราจะใช้ชีวิตแบบพอประมาณหลังจากส่งลูกเรียน4คนจบหมดแล้ว เราลำบากมาหมดแล้วครับมารับผลประโยชน์อย่างย่างก็ 2,300 ต้น ครับถ้า10 วันเราก็ขายได้สัก 20,000 30,000 แต่ถ้าฝนตกก็ได้ปาล์มครับ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงตามใจทำไรครับอย่าทำให้ใหญ่เกินให้พอดีพอดี ถึงลำบากสักนิดก็เราค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องทำมาก
ก็ปัจจุบันก็ทำงานเป็นช่าง ที่บ้านมีรูปพระองค์ท่านมี2 ใบพระในมานาถ้าเห็นพระองค์ท่านเราต้องไหว้แล้วก็เรานึกถึงพระองค์ท่านแล้วเวลาผมไปทำงานไปข้างนอกหรืออะไรก็เลยผมก็ไหว้กับพระองค์ท่านนับถือพระองค์ท่านจริงๆเราก็ภูมิใจนะคนที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ประชาชนมีบุญ ได้อยู่กับพระองค์ท่าน
เปิดร้านคอมพิวเตอร์แล้วก็ ในร้านคอมพิวเตอร์เราก็มีการขายแล้วก็ซ่อมพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์แล้วก็ทำพวก network ด้วยค่ะเหมือนกับท่านทำงานทุกวันทรงงานทุกวันโดยไม่มีวันหยุดเลยอะค่ะเท่าที่ทราบอะค่ะท่านก็ ทรงเป็นคนที่ประหยัดแล้วก็รู้จักอดออมคือจะซื้อสินค้าแต่ละอย่างท่านจะต้องเก็บเงินเองแล้วก็เอาเงินส่วนที่เก็บออมนั้นนะคะไปซื้อโดยที่พระมารดาก็ไม่ได้ที่ให้ท่านอยากได้อะไรก็ซื้อให้เลยก็คือให้ท่านรู้จักคุณค่าของเงินนะคะพอเราเห็นตรงนั้นเราก็นำตัวนั้นนะคะไปสอนลูก ในเรื่องศาสนาท่านจะเป็นคนที่ ไม่ได้ปิดกั้นว่า ศาสนาอิสลามหรือว่าเป็นศาสนาอะไรแต่ว่าท่านก็ทรงเข้ามามีบทบาทในเรื่องของศาสนาอิสลามในการช่วยทุนทรัพย์ในการสร้างมัสยิดหลายๆที่ที่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่แล้วก็ท่านก็ได้ช่วยในการแปล พระคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเป็นคัมภีร์ที่มุสลิมใช้ในชีวิตประจำวันให้เป็นภาษาไทยท่านก็ให้ความสำคัญเท่าเทียมกันแล้วก็ทำให้ประชาชนก็สามารถอยู่ในสังคมได้โดยมีความสุขเพราะว่ามีพระมหากษัตริย์ที่ไม่ได้แบ่งแยก เรื่องชนชั้นแล้วก็เรื่องศาสนาค่ะ
ก็เนื่องจากที่พระองค์ท่านมีอัจฉริยภาพ ด้านของน้ำด้านของ ลักษณะภูมิอากาศเราจึงเห็นพระองค์ท่านถือแผนที่กับวิทยุสื่อสาร ในทุกเส้นทางที่พระองค์ท่านเสด็จ เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับก็เห็นภาพนี้จนทุกๆวันทุกๆวันทุกวันนี่คือการทรงงานที่หนักมากของพระองค์ท่านนะครับเราโชคดีที่ได้ทำงานในส่วนของระบบโทรคมนาคม ซึ่งมีโอกาสได้รับใช้พระองค์ท่านเอาระบบสื่อสารส่วนพระองค์ให้กับสองพระองค์ได้คุยกันทั้งสมเด็จย่าและในหลวงรัชกาลที่ 9 ผมเกิดในยุคของเบบี้บูมเมอร์ ก็คือในยุคที่พระองค์ท่านทรงงานจริงๆ เห็นการทรงงานจริงๆแล้วก็เห็นถิ่นทุรกันดารที่พระองค์ท่าน ต้องอดทนเดินฝ่าผาดงเข้าไปจริงๆพระองค์ท่านมุ่งหวังให้ประเทศไทย ยืนได้ด้วยตัวเอง
เป็นจิตอาสาแล้วก็ทำงานชุมชนไปด้วยค่ะกับเครือข่ายมูลนิธิชุมชนไทยพี่ตอบแทนชุมชนชาวเลมอแกนบ้านหินลูกเดียวได้เลยว่าทุกคนยังคิดว่าพระองค์ท่านยังอยู่กับเราอยู่ในใจของเราทุกคนคืออยากบอกพระองค์ท่านว่าเรายังระลึกถึงพ่อเสมอและคิดถึงพ่อเสมออยากให้พ่อไปสบายไม่ต้องห่วงพวกเราพวกเราจะช่วยกันดูแลประเทศชาติค่ะ
ปัจจุบัน กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะครับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ณตอนนั้นนะครับสงสัยอยู่เรื่องนึงว่าท่านทำโครงการนี้แล้วท่านก็ทำโครงการนี้แล้วก็ท่านทำโครงการนี้ท่านทำโครงการเยอะมากผมก็ตกใจว่าทำไมท่านถึงส่งงานเยอะขนาดนี้กันดารแค่ไหนท่านก็ไปบนเขาลงห้วยท่านก็ไปผมเองมีความภาคภูมิใจในความเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นมหาวิทยาลัยของพระราชาที่สอนให้เรารู้จักชุมชน สอนให้เรารู้จักท้องถิ่นจนเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปพัฒนาท้องถิ่นพัฒนาชุมชน สิ่งนี้แหละครับทำให้ผมได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนของพระราชาข้าของแผ่นดินในการที่เราจะช่วยเหลือชุมชนและท้องถิ่นได้ด้วยมือของเราเองครับ